เนื้อขนมหอม นุ่ม ฟู เบา ที่สำคัญทำง่ายมากๆ ไม่ใช้เตาอบด้วย ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เราจะใช้แป้ง Hot Cake Mix หรือว่าแป้ง pancake สำเร็จรูปแบรนด์โมรินากะ แป้งตัวนี้ผลิตและนำเข้ามาจากญี่ปุ่น คุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ดีมาก อยากให้ลอง เขาขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะ ในถุงนี้มีแป้งบรรจุอยู่ หกร้อย กรัม เมื่อเปิดถุงออกมาจะเจอแป้งสี่ถุงเล็ก แป้งหนึ่งถุงเล็ก หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ทำให้สะดวกรวดเร็วในการใช้งานไม่ต้องตวงเอง วิธีผสมง่ายมากๆ นำไข่ไก่มาหนึ่งฟอง ใช้ไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้ ตามด้วยนมสด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตีผสมไข่กับนมให้เข้ากัน จากนั้นเทแป้ง pancake สำเร็จรูปโมรินากะลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือ หนึ่งถุงเล็กนั่นเอง คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนง่ายนะคะ คนแค่แป๊บเดียวก็เข้ากันแล้ว เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้ว เราจะไปทอดกันค่ะ นำกระทะมาแล้วทาน้ำมันบางๆที่กระทะ จากนั้นตั้งไฟอ่อนๆให้กระทะพอร้อน เมื่อกระทะเริ่มร้อน ตักแป้งที่ผสมไว้มาสองช้อนโต๊ะ แล้วเทลงไป ทอดด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งแป้งมีฟองอากาศขึ้นมาทั่วทั้งชิ้น เมื่อตัวแป้งมีฟองอากาศทั้งชิ้นแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้าน จากนั้นทอดจนกระทั่งสุกทั้งสองด้านเลยนะคะ ขอกระซิบบอกว่าถ้าใครแพ้นมสามารถเปลี่ยนจากนมเป็นน้ำได้ ใครแพ้ไข่ไม่ต้องใส่ไข่ก็ได้ค่ะ เมื่อแป้งสุกดีแล้วก็ตักขึ้นพักผึ่งบนตะแกรงทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้ในขั้นตอนถัดไป ดูความฟูของแป้งที่ทอดได้สิคะ บอกเลยว่าแตกต่างจากแป้งทั่วไปที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดแน่นอน แป้ง pancake สำเร็จรูปโมรินากะมีจำหน่ายที่ไทยด้วยกัน สอง ขนาด ขนาดแรกถุง หกร้อย กรัมแบบที่ป้าใช้ในคลิป มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ อีกหนึ่งขนาดคือถุงเล็กขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นในเขตกรุงเทพและปริมณฑล แป้งหนึ่งสูตรที่ป้าผสมไว้สามารถทำ pancake แบบนี้ได้ทั้งหมด แปด ชิ้น ถัดมามาทำตัวซอสโกโก้กันค่ะ ใช้ผงโกโก้ สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สามสิบหก กรัม หรือ สาม ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด ห้า กรัม หรือ สอง ช้อนชา นมสด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร คนจนกระทั่งแป้งข้าวโพดละลายหมด ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเตานะคะ เมื่อแป้งข้าวโพดละลายหมด อาจจะยังเห็นผงโกโก้เป็นเม็ดๆอยู่แบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ ให้เราเปิดเตาได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด เมื่อข้นเดือดแล้วปิดเตา เติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชา เนยจืด สิบห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนจนกระทั่งเนยละลายหมด เทลงชามพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ช่วงที่พักไว้หาแรปพลาสติกแปะลงไปด้านบนของซอสโกโก้ด้วยนะคะ หน้าซอสจะได้ไม่แห้งแข็ง นำวิปครีมมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เทใส่ชามผสมอีกหนึ่งใบ ตามด้วยผงโกโก้ ห้า กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ วิปครีมที่ป้าใช้มีรสหวานอยู่แล้ว เลยไม่ได้เติมน้ำตาลเพิ่ม ใครใช้วิปครีมที่มีรสจืดเติมน้ำตาลเพิ่มตามต้องการได้เลย ตีส่วนผสมของวิปครีมและผงโกโก้ให้เข้ากันจนกระทั่งขึ้นฟู นำวิปครีมที่ตีได้ใส่ถุงบีบ แล้วเดี๋ยวเราไปตกแต่งขนมของเรากันค่ะ นำ pancake ชิ้นที่หนึ่งมาวางลงไป บีบวิปครีม ตักซอสโกโก้ที่เย็นสนิทแล้วใส่ลงไปหนึ่งช้อน เกลี่ยให้ทั่ว วาง pancake ชิ้นที่สองลงไปประกบ บีบครีมใส่ซอสเหมือนเดิม วาง pancake ชิ้นที่สามลงไป บีบครีมให้ทั่วทั้งชิ้น ปาดครีมให้เรียบขึ้นนิดนึง คือตัวนี้เราไม่ได้ต้องการความเนียนกิ้งของตัววิปครีมนะคะ ปาดไปเลยค่ะ เอาให้เรียบขึ้นนิดหน่อยก็พอ จับใส่จานที่ต้องการจะใช้เสิร์ฟ ตักซอสโกโก้ราดด้านบน ถ้าต้องการให้ตัวซอสดูย้อยๆนะคะ ก็ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ ดันดันตัวซอสลงมาที่ขอบด้านข้างได้ หรือใครจะนำตัวซอสโกโก้ใส่ถุงบีบ แล้วมาบีบให้มันดูเหมือนซอสหยดย้อยลงมาก็ได้นะจ๊ะ จัดแต่งด้านบนด้วยผลไม้สดตามชอบ อันนี้ป้าแอบโรยตัวน้ำตาลโดนัทลงไปนิดนึงนะคะ ให้ดูเหมือนมีหิมะปกคลุม โปะท้ายด้วยช็อกโกแลตของดาสักหนึ่งชิ้นเพื่อความอร่อยและความสวยงาม ถ้าอยากได้เค้กที่เตี้ยลงมานิดนึง สามารถใช้ pancake แค่สองชิ้นได้ สำหรับขนมที่ใช้ pancake สองชิ้น ป้าจะใช้วิปครีมและซอสโกโก้เท่ากับแบบ pancake สามชิ้นนะ โดยป้าจะเน้นใช้วิปครีมและซอสโกโก้ที่ตรงกลางระหว่างชั้นของ pancake สองชิ้นให้มากขึ้นน่ะนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ตัวเค้กที่ทำเสร็จดูเตี้ยจนเกินไป บีบปาดครีมแล้วก็ตกแต่งเหมือนเดิมได้เลยค่ะ เท่ากับว่าหนึ่งสูตรที่เราทำทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เราจะได้ขนมที่มี pancake สามชิ้น สองก้อน แล้วก็ขนมที่มี pancake สองชิ้น หนึ่งก้อน นี่เทียบความสูงของขนมที่ใช้ pancake สามชิ้นและ สองชิ้นให้ดูนะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะจ๊ะ ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ มาดูต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้ง pancake ก่อนนะคะ หนึ่งสูตรจะทำได้ แปด ชิ้น แป้ง pancake สำเร็จรูปโมรินากะ หนึ่งถุง หกร้อย กรัม เก้าสิบเก้า บาท ใช้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมก็ ยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ไข่ไก่ สี่ บาท นม ห้า บาท รวม สามสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ หนึ่งสูตรได้ pancake แปด ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบ pancake ต่อ หนึ่ง ชิ้นจะอยู่ที่ สี่ บาท ยี่สิบสอง สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบซอสโกโก้ หนึ่ง สูตรจะอยู่ที่ สิบห้า บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบวิปครีมโกโก้ หนึ่ง สูตร สิบเก้า บาท เจ็ด สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบ pancake ซอสโกโก้ หนึ่ง ก้อนแบบในรูป ซึ่งเป็นแบบที่ใช้ pancake สาม ชิ้นนะ ต้นทุนจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท สามสิบสาม สตางค์ ยังไม่รวมของตกแต่งด้านบนนะ ถ้าเป็น pancake ซอสโกโก้ หนึ่ง ก้อนแบบที่ใช้ pancake สอง ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท สิบเอ็ด สตางค์ต่อก้อน ยังไม่รวมของตกแต่ง วิปครีมและซอสโกโก้ใช้เท่ากันนะคะ ระหว่างขนมที่ใช้ pancake สาม ชิ้นและ สอง ชิ้น เหตุผลตามที่บอกไปแล้วในคลิป ของตกแต่งด้านบนนะคะ ตัวช็อกโกแลตของดา หนึ่ง ชิ้น สาม บาท ห้าสิบ สตางค์ เชอร์รี่ สอง ลูก สิบสาม บาท สตรอเบอรี่ หนึ่ง ลูก สิบ บาท บลูเบอรี่ ประมาณ ห้า บาท น้ำตาลที่ใช้โรย ห้าสิบ สตางค์ รวม สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ก้อน ราคาผลไม้สดต่างๆ ขึ้นอยู่กับขนาดของผลไม้ที่ใช้และฤดูกาลด้วยนะคะ อาจจะถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ยังไงต้องคิดใหม่เองอีกทีนะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกทีค่ะ เพราะว่าแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนนะ แล้วในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆ ต้นทุนวัตถุดิบต่อก้อนถ้ารวมของตกแต่งด้านบนแล้ว ถ้าใช้ pancake สามชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ ห้าสิบหก บาท สามสิบสาม สตางค์ต่อก้อน ถ้าใช้ pancake สองชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาท สิบเอ็ด สตางค์ต่อก้อน ถ้าทำขายตัวที่ใช้ pancake สามชิ้น ป้าจะขาย เก้าสิบเก้า ส่วนถ้าใช้ pancake สองชิ้น ป้าจะขาย แปดสิบเก้า ค่ะ คือป้าเอากำไรจากตัวเนื้อขนมอะค่ะ ไม่ได้เอากำไรจากตัวของตกแต่งด้านบน เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ